นิทานสิงโตกับหนู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์น้อยใหญ่ สิงโตเจ้าป่าผู้เป็นที่เกรงขามของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย มันมีพลังอันยิ่งใหญ่ และความดุร้ายที่ทำให้สัตว์ทุกตัวในป่าหวาดกลัว วันหนึ่ง หลังจากที่สิงโตกินอาหารอิ่มแล้ว มันรู้สึกง่วง และตัดสินใจหาที่นอนพักผ่อนใต้ต้นไม้ใหญ่ ด้วยความเหนื่อยล้าจากการล่ามันหลับไปอย่างรวดเร็ว ในขณะนั้นเอง หนูตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่ออกมาหาอาหารก็วิ่งผ่านมา มันไม่ทันสังเกตเห็นสิงโตที่กำลังหลับอยู่ มันเผลอวิ่งขึ้นไปบนตัวสิงโต สิงโตรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ด้วยความโกรธ มันคำรามเสียงดังลั่นป่า และใช้กรงเล็บขนาดใหญ่จับหนูตัวน้อยไว้ หนูตัวน้อยตกใจกลัวจนตัวสั่น โอ้ท่านสิงโตผู้ยิ่งใหญ่ ได้โปรดไว้ชีวิตข้าเถิด ข้าขอโทษที่รบกวนการพักผ่อนของท่าน ข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ สิงโตหัวเราะเยาะ เจ้าตัวเล็กแค่นี้จะช่วยอะไรข้าได้ เจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยเจ้าไปด้วยเหตุผลอะไร ข้าเป็นเจ้าแห่งป่า เจ้าไม่มีค่าอะไรสำหรับข้าเลย หนูตัวน้อยตอบด้วยความหวาดกลัว แต่ก็มีความมั่นใจอยู่ลึกๆว่า ท่านสิงโตถึงแม้ข้าจะตัวเล็กแต่วันหนึ่งข้าอาจจะช่วยท่านได้ก็ได้ สิงโตฟังแล้ว ก็หัวเราะเสียงดังลั่น เจ้าหนูตัวเล็กอย่างเจ้าจะช่วยข้าได้อย่างไรกัน แต่ข้าจะปล่อยเจ้าไปเพราะความขบขันนี้ก็แล้วกัน สิงโตจึงปล่อยหนูไปและหลับต่อ ในวันถัดมา ขณะที่สิงโตเดินสำรวจอาณาเขตของมัน มันพลาดไปติดกับดักของนายพราน ขาของมันติดอยู่ในตาข่ายหนา และไม่สามารถหลุดออกมาได้ มันพยายามดิ้นรน และคำรามอย่างดังเพื่อเรียกให้สัตว์อื่นมาช่วย แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ ในขณะนั้นเอง หนูตัวน้อยที่เคยถูกสิงโตปล่อยชีวิตก็ได้ยินเสียงคำราม มันรีบวิ่งมาดูสถานการณ์ และเห็นสิงโตติดอยู่ในตาข่าย มันไม่ลังเลที่จะช่วย มันเริ่มกัดเชือกที่ผูกสิงโตอย่างรวดเร็ว และด้วยความขยันและพยายามของหนูตัวน้อย ในที่สุดมันก็สามารถกัดเชือกจนขาด และปลดปล่อยสิงโตออกมาได้ สิงโตรู้สึกอัศจรรย์ใจและละอายใจในเวลาเดียวกัน มันหันไปพูดกับหนูตัวน้อยด้วยความจริงใจ ข้าขอบใจเจ้า เจ้าช่วยชีวิตข้าไว้ ข้าไม่เคยคิดเลยว่าหนูตัวเล็กๆอย่างเจ้าจะสามารถช่วยข้าได้จริงๆ หนูยิ้มและตอบว่า ข้าบอกท่านแล้วว่าตัวเล็กหรือใหญ่ก็ไม่ได้สำคัญเสมอไป แม้ข้าจะตัวเล็กแต่ข้าก็ยังมีความสามารถที่จะช่วยท่านได้ สิงโตพยักหน้า ข้าจะจำคำสอนนี้ไปตลอดชีวิต ขอบใจเจ้ามาก เจ้าคือเพื่อนแท้ของข้า ข้อคิดสอนใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า อย่ามองข้ามความสามารถของคนอื่น ถึงแม้ว่าพวกเขาจะดูตัวเล็กหรือไม่มีความสำคัญ แต่ในบางสถานการณ์ ความสามารถของพวกเขาอาจมีคุณค่ามากกว่าที่เราคิด การยอมรับและเห็นคุณค่าของคนอื่น เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิต หวังว่าเรื่องราวนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมและรับฟัง รบกวนทุกคนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ